โอเคครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพลพันทิพย์การาดที่ช่อง Pon TripleP กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่โชว์รูม mg นะครับผมสาขาสาทรเจริญกรุงมา Test Drive รถคันนี้เลยครับ All New MG5 นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวประกาศราคากันไปสดๆ ร้อนๆ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ราคาถือว่าค่อนข้างน่าสนใจทีเดียว จริงๆ เนี่ยผมเคยพาชมพรีวิวตัวจริงไปก่อนที่เขาจะ Official Launch แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่รับชมยังไงสามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนได้ แต่ในวันนี้ผมจะมาลองขับแบบ First Impression ทดสอบจริงให้เพื่อนๆ ได้รับรู้กันครับว่าเจ้า All New MG5 เนี่ยมันขับดีแค่ไหนนะครับ คุ้มค่าราคาหรือเปล่า เดี๋ยวมารอติดตามชมกันครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็ลองเข้ามาขับในตัว mg5 รุ่นใหม่นี้แล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยข้างในเขาดูสวยงามมากครับ ทั้งในส่วนของการดีไซน์วัสดุใช้ได้เลย แล้วก็หน้าจอเนี่ยครับ ก็สีสันค่อนข้าง contrast คมชัดมากพอสมควรทีเดียวนะครับ แต่ว่าจุดหนึ่งที่รู้สึกเสียดายนิดนึงตั้งแต่ขึ้นมาบนรถคือตัวพวงมาลัยครับ อันนี้ยังปรับได้เพียงแค่ สอง ระดับเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถปรับในแนวยืดเข้าออกได้ แล้วก็ตัวเบาะครับ เป็นเบาะทรงสปอร์ต ซึ่งรู้สึกคันนี้สีเหลืองมันจะให้ตัดเป็นสีแดงอย่างเดียวใช่ไหมครับพี่
เออถ้าคันสีเหลืองภายในจะเป็นสีดำล้วนนะครับ แต่อันนี้ตัว Test Drive นะครับ
อ๋อครับ
ตัว Test Drive เขาทำภายในเหมือนทุกสี แต่ถ้ารถเราขายจริงๆเนี่ยเอ่อคันสีเหลืองจะภายในจะเป็นสีดำแล้วก็มีตัดแดงเล็กน้อยแค่นั้นเองครับ
อ๋อ เป็นเดินด้ายแดงพวกนั้น
ใช่ครับ
อ๋องั้นอย่างนี้ก็คือสีอื่นๆ เหมือนกันข้างในมันจะเป็นสีดำหมดเลยใช่ไหมครับ
ถ้าภายในเอ่อถ้าภายนอกสีอื่น ยกเว้นสีเหลือง เบาะภายในจะเป็นสีนี้ทั้งหมดครับ
อ๋อ โอเค เข้าใจครับ ก็คือเฉพาะสีเหลืองข้างในจะเป็นสีดำล้วน
อ่า
แต่ถ้าเป็นสีอื่นมันจะเป็นสีดำแดงอย่างนี้
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
แล้วก็จุดต่อมานะครับ ที่ผมรู้สึกไม่ค่อยชอบนิดนึงคือรู้สึกเรื่องของแอร์ฮะ แอร์ด้วยความที่จอเขาอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ไม่ได้ขยับขึ้นไปทางคอนโซลด้านบนทำให้ตำแหน่งแอร์มันจะต้องล่นลงมา แล้วรู้สึกว่ามันเป่าไม่ค่อยจะโดนตัวเท่าไหร่ ถ้าในฝั่งของตัวชุดคอนโซลด้านใต้แอร์นะครับ แต่ทางด้านขวาก็ยังโอเคอยู่ แล้วก็เรื่องของการปรับพัดลมแอร์ครับ ก็ไม่ไม่ยากเหมือนอย่างที่ผมไปทดสอบฮาวาวมานะครับ คือตรงนี้มันจะมีปุ่ม shortcut ที่กดตรงคอนโซลด้านขวาได้ แล้วก็สามารถเลื่อนปรับได้เลยทั้งในส่วนของตัวพัดลม แล้วก็ตัวเรื่องของอุณหภูมิแอร์ ซึ่งอันนี้ก็ใช้งานค่อนข้างสะดวก ณจุดนี้นะครับผม แล้วก็จุดต่อมาอีกจุดหนึ่งครับพวงมาลัยของเขานะครับ อย่างที่เคยทดสอบ mg มาหลายรุ่นครับ จุดเด่นเขาคือช่วงล่าง Bridge Dynamic จะมีความดีงามในเรื่องของระบบกันสะเทือนครับ ที่ถือว่า firm ตามสไตล์แบบ British เลยครับ คือรถอังกฤษแบบรถยุโรปพวกนี้อันเนี้ยค่อนข้าง firm นะครับ แล้วก็ ตัวพวงมาลัยด้วยความที่ตอนเนี้ย ผม setting เป็นแบบมั่นคงก็คือน่าจะเป็นความหนืดสูงสุดณตอนนี้ที่รถทำได้ เวลาขับในเมืองที่ความเร็วต่ำๆครับผมก็รู้สึกว่ามันมันยังไม่ได้หนักมากนะครับ ยังให้ความ คล่องตัว ได้ดีอยู่ เดี๋ยวอาจจะต้องลองขับ ที่ความเร็วเดินทางกันสักหน่อยดูว่ามันจะ ดีประมาณไหนนะครับ แต่ว่าจุดที่ รู้สึกคือการปรับเซตตัว ตัวพวงมาลัยของเขาครับ มันจะต้องเข้าไปเซต ข้างในตัวหน้าจอ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลา สักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ารถบางคันอาจจะมีเป็นปุ่ม shortcut ตรงชุดคอนโซลเกียร์กดได้เลย อ่าณจุดนี้เวลาปรับเซตอาจจะต้องเข้าไปที่หน้า home อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ค่อยกด เข้าไป setting ซึ่งถ้าเกิดขับอยู่ แล้วคุณต้อง attend สายตาบนถนนเนี่ย อันนี้ผมมองว่ายัง ไม่ค่อยแนะนำควรจะต้อง ขับ จอดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ค่อยปรับจุดนี้ถึงจะสะดวกและปลอดภัยกว่า เอาครับสำหรับสมรรถนะเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นบล็อก หนึ่งจุดห้า ลิตร ซึ่งแรงม้าของเขาจะอยู่ หนึ่งร้อยสิบสี่ กับ torque ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ หลายคนอาจจะบอกว่า เอ้ย มันจะอืดหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ผมต้องชี้แจงก่อนว่า ถ้าเทียบกับรถในพิกัดเดียวกันครับ พวก B B segment ที่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรด้วยกันนะครับ จากที่ผมลองขับดูผมว่ามันก็ ไม่ได้หนีกันนะครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าหลายคนอาจจะชอบไปเทียบกับตัว City Turbo กับ Almera Turbo ซึ่งจุดนั้นน่ะมันก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเขามีตัวระบบอัดอากาศมาช่วย ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปก่อนที่จะมีรถพวกนี้สัก ห้า ปีก่อนครับ รถส่วนใหญ่ในบ้านเราพิกัดนี้นะครับ หรือเป็นไซส์ของ B segment เนี่ยเขาจะ เป็นเครื่องยนต์ เอ็น เอ หนึ่งจุดห้า ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นในตรงนี้นะครับที่ผมลองขับดูผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ อืดหรืออะไรขนาดนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องอย่าไปเทียบกับ รถที่เป็นระบบอัดอากาศ ซึ่งก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้าง น่าคิดน่าสนใจครับว่า ถ้า mg 5 นะครับ มี option เลือกคือเครื่องยนต์ บล็อกเทอร์โบครับ เพราะของเขามีเครื่องยนต์เทอร์โบอยู่แล้วมาลงเนี่ย มันอาจจะทำให้ราคารถอ่ะ มันเกินจากที่เขาตั้งเป้าไว้นะครับ เพราะว่า mg พยายามทำในเรื่องราคากับ option ให้มันคุ้มค่าน่าสนใจ อันนี้ก็เป็นจุดที่เขาอาจจะทำ research มาแล้วครับว่า สัดส่วนคนขับรถในกลุ่มนี้นะครับ อยากจะขับแบบทั่วไปเน้นสบายๆมากกว่า จุดนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณขับรถปกติครับ ผมมองว่า ไม่ได้แย่นะครับ อัตราเร่งก็ถือว่า พอไปได้ครับ เทียบกับไซส์รถในระดับนี้ แล้วก็ตัว เรื่องของช่วงล่างครับอย่างที่
ผมอยู่ครับ
บอกไปครับว่า ช่วงล่าง
แต่อันดับแรกต้องหาไฟแนนซ์ก่อน
โอเค firm ครับ กระชับครับ แต่ถ้าเทียบกับ ตัวอย่าง City กับ Almera เนี่ยนะฮะผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันจะแน่นกว่า อาจจะตึงตังกว่านิดหน่อย แต่ถ้าแลกมาด้วยความ firm ที่ความเร็วสูง อันนี้ผมคิดว่า มันเป็นสไตล์ของเขาแล้วครับ คือมันโอเคละ ถือว่าดีเลย ช่วงล่างอันนี้ผม ชื่นชม แต่ถ้าเกิดคนสายแบบว่าครอบครัวอาจจะรู้สึกว่า เออมันแข็งไปนิดหนึ่งนะครับ แต่สำหรับผมเองหรือวัยรุ่นอะไรเงี้ย ผมว่าเป็นช่วงล่างที่ที่ที่ดีเลยครับ ค่อนข้าง firm น่าสนใจ จุดต่อมาก็คือตัวของ พวงมาลัยนะครับ อันนี้ปรับหนักสุดแล้ว ผมยังรู้สึกว่าที่ความเร็วสักร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยฮะ ระยะฟรียังมีอยู่นิดหน่อย คืออยากปรับให้มันเติบกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งน่าจะ ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ลองปรับโหมดเบาหรืออะไรก็ตาม ซึ่งผมคิดว่า ถ้า คนที่ขับด้วยความเร็วเดินทางนะครับ ผมคิดว่าเซตให้มันแบบเลือกมั่นคงไว้เลย อันเนี้ย น่าจะ เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับผม นี่ครับ อันนี้ลอง S Mode กันสักนิดหนึ่งนะครับ คือ S Mode เนี่ยเขาจะปรับในส่วนของ
ผมต้องใส่ได้ไหมอ่ะ
อัตราทดใหม่คือให้สามารถ
ลูกค้า
ลากรอบแล้วก็จังหวะ กดคันเร่งเพิ่มนะครับ ช่วงเร่งแซงเนี่ยมันจะกระฉับกระเฉง
ฮัลโหลครับ
มากยิ่งขึ้น ซึ่งจะสามารถเลือกครับว่าจะ
ครับผม
เนี่ยครับปรับเป็นแมนนวลโยกเกียร์เองได้ แต่ผมว่าถ้าขับปกติก็แนะนำว่า ขับโหมดดีทั่วไป
เจ็ดแสนหกครับ
จุดนี้น่าจะโอเค แล้วนะครับสำหรับตัวเอ็มจี
เออ ตอนนี้จัดไฟแนนซ์อยู่
ไฟว์ สรุปในเรื่องของราคา รุ่นนี้กันเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งนะครับ รุ่นท็อปรุ่นนี้ครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ เมื่อเทียบกับตัว ฟีเจอร์ฟังก์ชันให้มาแล้วก็เรื่องระบบ safety เทคโนโลยีของเขาซึ่ง ถือว่าเยอะมากพอสมควรเลยนะครับ กับรถ ในพิกัดของ B segment คือคุ้มค่า นะในมุมผม จากที่ผมลองถามพี่ๆเซลล์เขานะครับเขาบอกว่าประมาณสักรุ่นกลางเนี่ยจะเป็นรุ่นที่ขายดีกับรุ่นท็อปเนี่ยครับสองรุ่นอ่าซึ่งนั่นก็ จะสังเกตเห็นนะครับว่าคนส่วนใหญ่จะให้การตอบรับดีในส่วนของฟังก์ชันเทคโนโลยีพวกนี้นะครับ เพราะว่าเป็น ฟีเจอร์ที่สำหรับผมผมว่ามันน่าสนใจทีเดียวครับ และการใช้งานอะไรต่างๆ มันใช้ได้จริง แล้วก็รถคันนี้เหมาะกับใครผมมองว่าเหมาะกับทุกเลเวลนะครับ ตั้งแต่ entry ก็คือมือใหม่ที่อาจจะเพิ่งเริ่มมีใบขับขี่ผมว่าขับได้ขับไม่ยากเลย คืออย่างที่บอกรถหลายคันน่ะ คือถ้าคุณอยากได้ตัวเลข performance แรงๆเนี่ยครับ ใช่ คือคันนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องนั้น แต่ถ้าขับปกติทั่วไป ผมให้จุดเด่นของเขาเลยคือเรื่องของช่วงล่างอันนี้ ยอมรับครับว่าเอ่อค่อนข้างเด่นมากในคลาสนี้นะครับ คือ firm แน่นกระชับ คือถ้าขับเร็วหรือว่า ได้ลองเข้าโค้งหนักๆเนี่ย น่าจะนิ่งตึบเลย แต่ว่าก็อาจจะมี จุดอยู่นิดหน่อยครับ ก็คือตัว ยางของเขา คือขับเร็วผมไม่ค่อยมีปัญหาหรอก แต่ถ้ายางนะครับ เพื่อนๆขับนะครับ แล้วเข้าโค้งเร็วๆตรงเนี้ย คือมันอาจจะต้องดู limit ของยางด้วย เพราะตัวนี้รู้สึกเขาจะให้เป็น Maxxis ซึ่งเอ่อเป็นตัวเกรด Eco คืออาจจะเน้นเรื่องแบบความประหยัดอาจจะไม่ใช่เป็นยาง ตัว performance นะ อันนี้บอกก่อน เพราะฉะนั้นเวลาคือเข้าโค้งอะช่วงล่างอะผมมั่นใจว่าเข้าเข้าได้ลึกเข้าได้เร็วคมแน่นอน คือโดยภาพรวมแล้วผมขับผม โอเคเลย สมรรถนะของมันทั้งอย่างที่บอกครับพวงมาลัยการ control ดี แต่ว่าจากที่ปรับครับ อันนี้คือปรับมั่นคงหนักสุด ผมยังรู้สึกว่ามันเบาไปสักนิดหนึ่งนะฮะ ถ้าขับเบามากนี่อาจจะแบบถูกใจของแบบคุณผู้หญิงสาวๆหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ชอบความคล่องตัวเวลาสาวจอดแบบไม่ต้องมาสาวหนักๆ อันเนี้ยน่าจะดี แต่ถ้าขับ ด้วยความเร็วหรือความเร็วเดินทาง อันนี้เซ็ตมั่นคงไว้เลยครับ อืม แล้วก็ตัว แป้นเบรกระบบเบรกของเขานะครับ คือยังไม่ได้ลองแบบเบรกจริงจังมาก แต่เท่าที่ดูผมรู้สึกว่ามันดีนะครับ คือเบรก ดูดเท้า ชะลอความเร็ว ยังถือว่าทำได้ดีไม่มีปัญหา คืออาจจะแตกต่างกับรถบางรุ่นที่ แป้นเขาเซ็ตตื้นๆ แต่ดูแข็งๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้ ลักษณะของ feeling ตัวแป้นเบรกนะครับทำได้ ดีนะ คือกำลังเซตมาแบบพอดี คือไม่ได้แบบว่า เฮ้ย ไวมากกดทีหัวทิ่มเหมือนพวกรถแบบสายสปอร์ตทั้งหลาย อันนี้คือ ลงน้ำหนักไปประมาณหนึ่งก็จะหนืดเท้าครับ แต่ไม่ต้านเท้า คือขับสบายอ่ะ เอาเงี้ย ทั้งคนขับทั่วไป หรือว่าขับมาเร็วๆ คุณลงน้ำหนักเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงคืออยู่เลย แน่นอนอันนี้แป้นเบรก feeling ก็ค่อนข้างดีครับ อย่างที่บอกติดนิดเดียวเรื่องของเครื่องยนต์นะ ถ้าใครแบบว่าคุณเอาไปเปรียบเทียบอย่างเงี้ย อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่อ่าก็ต้องบอกตรงไปเปรียบเทียบกับรถที่มีระบบอัดอากาศอาจจะไม่แฟร์กับเขาอ่า ถ้าคุณชอบซิ่ง อันเนี้ยอาจจะไม่ตอบโจทย์ แต่ถ้าขับทั่วไปผมว่านั่ง ทั้งการนั่งอะไรโดยภาพรวมนั่งสบายฟีเจอร์ฟังก์ชันแน่น ก็คุ้มค่ากับ ราคา นะครับในสำหรับคลาสนี้ โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการลองต้องเรียกว่า ขับรีวิวแบบ first impression แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า All New MG5 ใหม่นี้นะครับ ยังไงก็ตามครับ เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูครับ หรือว่าถ้า สนใจอยากชมตัวจริง อยาก test drive นะครับ ก็สามารถมาได้ครับอย่างที่นี่ครับก็คือ mg นะครับ สาทรเจริญกรุงนะครับ สามารถติดต่อเซลล์ที่ดูแลได้คุณแหม่มนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจผมจะลงเบอร์ไว้ให้อีกทีหนึ่งลองติดต่อกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับการทดสอบรถ mg5 ใหม่ในวันนี้ถ้ามีโอกาสมาทำในส่วนของอัตราเร่ง หรือเก็บอะไรยังไงเพิ่มนะครับ รายละเอียดเนี่ยผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมอีกครั้งหนึ่งครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ติดตามผมไปด้วยที่ช่อง Pon TripleP นี้นะครับ ฝากกด Subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วย แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ